นะคะ การแสดงชุด We Love Allah นะคะ จากอนุบาล2/1ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ
Hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านสู่งานรวมน้ำใจสวนรัฐวิทยา 67 พวกหนูนักเรียนชั้นอนุบาล 2/1 จะมาแสดงในชุด We Love Allah เตรียมชมความน่ารักและความสามารถของหนูได้เลยค่ะ Please enjoy Teacher ขอให้สนุกกับการแสดงของหนูนะคะ ตื่นเช้าแจ่มใส หัวใจเบิกบานเด็กๆควรอ่านดุอายามเช้า อัลลอฮุมมะบิกาอัสบานา วะบิกาอัมไซนา วะบิกาอายาวะบิกานะมูตุวะอิไลกันนุชู เข้า ห้องน้ำครูแย้มครูสอนป้องกันชัยฏอนอย่าลืมดุอา อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลคุบะซิวัลคอบาอิซิโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายทั้งตัวผู้และตัวเมีย เข้าห้องน้ำก้าวเท้าซ้ายออกจากห้องน้ำก้าวเท้าขวา กุฟรอนะกะ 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 ต้นการเรียนเขียนอ่านวิชา ต้องจำทุกคำดุอาก่อนเข้าเรียน ร็อบบีซิดนีอินมันวัสสุอนีฟะมา โอ้อัลลอฮ์ โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอาเมน เราขึ้นรถขึ้นรถมดเล่นหยอกล้อจำไว้ต้องขอ ดุอาก่อนเข้ารถซุบฮานัลลาซีซักขอลานะอาจาวามากุนนะลาอูลุกลิลินาอินนาอิลาลอบินะลาบุลกอยบุล ทำความรู้จักอักษรอาหรับและจำนวนนับเรามาพร้อมกันอาลิฟอัลลอฮ์บาบิสมิลลาห์ตาตักบีละตุลอิรอซาตะวานกินจมา อาหารัตอ คุชัว ดันดุอาซันซิกุลลอรอลุกัวไซ ซา ซีซุยุดเชนชัยตอนตอสุบะฮุนดอตุฮา ตอตอฮาลอซอซุรุนอิทัสซุนวะอิชาอุนอิมุสลุนฟาฟาติฮะกอฟกุรอานกักกะกะลามลิบา มีมักลิฟ รูดายิดวาหูดุ ฮาหูดุ ลามะลิฟลาชาลีกะละฮัมซาอิมัมยายาวุกิยามะ วาฮิดหนึ่งอิดสองอาลากาสามอาบาสี่คอมซาห้าซิตาหกซาบาเจ็ดซาบานียาแปดอิสอาเก้าอาชาลอ10
La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah. We love Allah. La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah. We love Allah. With the friends we laugh and play, laugh and play, laugh and play.
With their friends we laugh and play, 'cause we love Allah. With their friends we laugh and play, laugh and play, laugh and play. With their friends we laugh and play, 'cause we love Allah. With their friends we wash and pray, wash and pray, wash and pray. With their friends we wash and pray, 'cause we love Allah. With their friends we wash and pray, wash and pray, wash and pray. With their friends we wash and pray, 'cause we love Allah. La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah, we love Allah. La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah, we love Allah. La ilaha illallah, we love Allah.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆชั้นอนุบาล2ห้อง1ด้วยนะคะสำหรับการแสดงชุด We Love Allah นะคะ
นะครับน่ารักนะครับ ชุดก็สวยนะครับ นักเรียนหญิงของเรามาในชุดสีม่วงสวยเลยครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญผู้อำนวยการนะคะ ผู้อำนวยการณรงค์ศักดิ์สะอาดบัวนะคะมอบรางวัลให้กับครูผู้ฝึกสอนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
นะครับในชุดนี้นะครับคุณครูผู้ฝึกสอนก็คือคุณครูปริฉัตรมาตอเฮดนะครับและคุณครูเนชนกนาคนาวานะครับ ก็ช่วยกันรังสรรค์นะครับออกมาอย่างสวยงามเลยนะครับในชุดนี้ นะครับ พร้อมแล้วรับมอบรางวัลจากท่านผู้อำนวยการเลยครับ นะครับ แล้วก็เก็บภาพเลยครับเก็บภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับ ผู้แสดง คณะครูผู้ฝึกสอนและท่านผู้อำนวยการนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอให้คุณครูผู้ฝึกสอนนะครับ ช่วยดู นักเรียนของเราด้วยนะครับ
ค่ะ แฟนคลับเยอะมากเลยนะคะ
นะครับลำดับต่อไปนะครับก็เป็นการมอบรางวัลให้กับบุตรหลานของท่านเชิญเลยครับ ระวังระวังด้วยนะครับ นี่แหละครับความภาคภูมิใจนะครับของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ มีเด็กชายนวัฒน์นาคนาวา เด็กชายณัฐกรมาติมุ เด็กชายธนดลสุขุมาสวิน เด็กชายบีลานมินิ เด็กชายภูริฉันทภาค เด็กชายวชิรวิทย์ประยงรัก เด็กหญิงกันนิกาอุ่นอำไพ เด็กหญิงคุมบาโฟฟาน่า เด็กหญิงซาบีราตำราเรียง เด็กหญิงยูมานาสแลหมัด เด็กหญิงลิลิสาแย้มสะอาด เด็กหญิงวิดารินบุญมา เด็กหญิงสรัญญาบินฮารูน เด็กหญิงอาลิชานุสะบัว เด็กหญิงอัลอุลยาฮายิบือราเฮง เด็กชายคอนลัสยอมิน เด็กชายวรานนท์คลอยวิถี เด็กชายวาอินสแลมัด เด็กชายอภิสิทธิ์วงตีมะ เด็กหญิงพิชยพรจันสมพงษ์ เด็กหญิงฟาดิยามะแก้ว และเด็กหญิงเฟมิดาวงอิสลามค่ะ
นะครับประชาสัม